ไม่ใช่สถานีนะ
ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ สามสิบสองจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี ชุมทาง Hat Yai ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ Banpong ไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานี Banpong ในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ไอ้ขามาบ้านโป่ง